อ่ามาดูข้อสุดท้าย กราฟของฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ หนึ่ง ส่วน x กำลังสองเป็นดังรูป ถ้าพื้นที่แรงเงาเท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ตารางหน่วย แล้ว f ฟังก์ชันของ หนึ่ง เมื่อ x เท่ากับ หนึ่ง ส่วน สี่ b เท่ากับเท่าใด อ้าว อันนี้เป็นก็เป็นโจทย์หาพื้นที่ใต้กราฟที่ต้องใช้ integrate ถูกต้องไหม ส่วนอันเนี้ยเราสามารถ integrate รวดเดียวได้ไม่ต้องแยกช่วงเพราะอะไร เพราะพื้นที่แรงเงาอยู่เหนือกราฟหมดเลยถูกต้องไหมอ่าอันนี้ก็เป็นโจทย์ integrate ง่ายๆเนาะ มาเริ่มทำกันเลย พี่คิดว่าน้องๆก็น่าจะ integrate กันเป็นหรือเปล่า อ่ะ มาดู พื้นที่แรงเงาก็คือตรงที่แรงเงาเป็นสีชมพู เขาบอกว่ามีพื้นที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ตารางหน่วยใช่ไหมอ่ะ ก็จะทำให้เราหาค่า b ได้ถูกต้องเปล่า เราก็ต้องใช้วิธี integrate ตั้งแต่ หนึ่งส่วนสอง ถึง b ของ f(x) ซึ่งมันก็คือ integrate ตั้งแต่ หนึ่งส่วนสอง ถึง b ของ หนึ่งส่วน x กำลังสอง dx ก็คือเทียบตัวแปร x ใช่ไหมอ่ะ integrate คืออะไรจำได้ปะอันเนี้ยมันก็เปรียบเสมือน x ยกกำลังลบสอง integrate เราก็จะเพิ่มกำลังเข้าไป มันคือ x กำลังลบสองใช่ไหมพอ integrate ออกมามันก็จะกลายเป็น x ยกกำลังลบหนึ่งส่วนด้วยลบหนึ่งกลับเข้าไปด้วย เพราะอะไร ต่อไปเวลาเรา diff เราก็ต้องเอาเลขยกกำลังมาลบออกหนึ่งใช่ไหม มันก็จะได้กลายเป็นตัวเดิม เพราะเราหารกลับด้วยลบหนึ่งแล้ว integrate ก็คือส่วนกลับของ diff diff จะเป็นการลดเลขยกกำลังใช่ไหม แต่ integrate จะเป็นการเพิ่มเลขยกกำลังเข้าไปทีละหนึ่งอ่ะจากหนึ่งส่วนสองถึง b เราก็ได้ว่า หนึ่งจุดเจ็ดห้า ก็เท่ากับ อันนี้ก็คือ ลบ หนึ่งส่วน b ลบกับ ลบ หนึ่งส่วนหนึ่งส่วนสอง ก็จะเท่ากับ ลบหนึ่งส่วน b บวกสอง เราก็จะหาค่า b ได้ถูกต้องไหม อืมเราได้แล้วว่า หนึ่งจุดเจ็ดห้า เท่ากับ ลบหนึ่งส่วน b บวกสอง เราก็ย้าย หนึ่งส่วน b มาฝั่งนี้ ก็เอา หนึ่งจุดเจ็ดห้า มาลบกับ สอง สองลบหนึ่งจุดเจ็ดห้า เท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า ถูกต้องไหม ศูนย์จุดสองห้า ก็เท่ากับ หนึ่งส่วนสี่ ใช่ป่ะ เราก็เลยได้ว่า b เท่ากับสี่ อ่ะพอเราหาค่า b แล้ว เขาต้องการหาค่าอะไร สิ่งที่โจทย์ต้องการคือ ฟังก์ชันเมื่อ x เท่ากับ หนึ่งส่วน สี่ b f เท่ากับ หนึ่งส่วน สี่ b ต้องเท่ากับ f หนึ่งส่วนสิบหก แล้ว f(x) ที่เขากำหนดมาก็เข้ากับ หนึ่งส่วน x กำลังสองใช่ปะเราก็จะได้กลายเป็น หนึ่งส่วน x กำลังสอง ก็เท่ากับ สิบหกกำลังสอง หรือเท่ากับ สองร้อยห้าสิบหก ตอบ สองร้อยห้าสิบหก ข้อนี้ เออ คือข้อนี้ก็ง่ายมากเลย เป็น integrate แบบหมูมาก ข้อนี้ integrate แบบง่ายเพราะอะไร เพราะมันอยู่เหนือกราฟหมดเลย เหนือแกน x ทุกช่วงปะ ช่วงที่เขาต้องการมันอยู่เหนือแกน x ทำให้เราไม่ต้องแบบมาคอยเช็คจุดตัดว่า เออ ช่วงนี้อยู่เหนือนะ แต่ช่วงนี้อยู่ใต้แกนนะ ทำให้เราไม่ต้องมานั่งแยกช่วง สามารถทำได้เลยหาได้เลยทีเดียว เพราะอยู่เหนือแกนมาทั้งหมดจากรูปที่เขาให้มา อ่ะ เราก็มาหา integrate พอเราหา integrate ออกมา มันก็จะได้กลายเป็น x กำลังลบหนึ่งหารด้วยลบหนึ่ง แล้วเราก็เอาพื้นที่ที่เขาให้เรามาแล้วอ่ะ มาใส่เข้าไป แล้วมันก็จะติดแค่ตัวแปร b ถูกต้องไหม ทำให้เราหาค่า b ได้ พอเราหาค่า b ได้ เราก็แทนเข้าไปในสิ่งที่โจทย์ต้องการ แล้วเราก็แค่เอาค่านี้หนึ่งส่วนสิบหกแทนเข้าไปใน เนี่ย เราก็จะได้คำตอบออกมา อันนี้ก็ไม่มีอะไรยากเนาะ แค่ integrate เป็นก็ทำข้อนี้ได้ละ หาค่า b ออกมาแล้วก็แทนค่าเข้าไป สำหรับข้อนี้ก็ไม่มีอะไรง่ายมากๆ แค่น้องๆ integrate เป็น อ้าว integrate ก็คือ อ่ะ ดูก่อนจบข้อนี้ก็คือ อ่ะน้องๆรู้ใช่ไหมว่า อืม เนี่ย จาก x กำลังสองกลายเป็น สอง x นี่คือเราทำอะไร เราดิฟมันใช่ไหม แล้วจาก x กำลังสองให้กลายเป็น x กำลังสาม ส่วนด้วยสาม เกิดจากอะไร ไปแบบนี้เกิดจากการอินทิเกรต สังเกตดูว่า เวลาเราดิฟเลขยกกำลังจะลดลงหนึ่ง แล้วเวลาเราอินทิเกรตเลขยกกำลังจะเพิ่มขึ้นหนึ่ง การดิฟ ก็คือการตบเลขยกกำลังลงมา แล้วก็เลขยกกำลังก็ลบหนึ่ง ส่วนการอินทิเกรตก็คือ การเพิ่มเลขยกกำลังเข้าไปหนึ่ง แล้วก็ต้องหารด้วยเลขที่เพิ่มเข้ามาใหม่ด้วย อ่ะ เดี๋ยวพี่จะให้น้องๆลองค่ะ ข้อนี้ ถ้าเราต้องการ ดิฟมัน ดิฟได้กลายเป็นอะไร เอาสี่ตบลงมา ก็ต้องคูณกับสัมประสิทธิ์ข้างหน้าด้วยใช่ไหม แล้วเลขยกกำลังก็ลบหนึ่ง แบบนี้ แล้วถ้าดิฟอีกครั้งหนึ่งล่ะ ดิฟอีกครั้งหนึ่ง ก็ตบเลขยกกำลังลงมา แล้วก็คูณกับสัมประสิทธิ์ข้างหน้า หลังจากนั้นเอาเลขยกกำลังลบลงหนึ่ง นี่คือการดิฟ ในทางกลับกัน เราจะเปลี่ยนให้ สี่สิบแปด x กำลังสองให้กลายเป็น สิบหก x กำลังสามก็ได้ โดยการอินทิเกรตกลับไป เพราะดิฟกับอินทิเกรตเป็นเหมือนกับ inverse ของกันและกัน ดูซิพออินทิเกรต เราก็จะได้กลายเป็น เอาให้เป็น x กำลังสามก่อนใช่ไหม ก็กลายเป็น สี่สิบแปด x กำลังสามส่วนสาม เห็นไหม ได้เป็น สิบหก x กำลังสามถูกต้องปะ แล้วต่อไป อินทิเกรต ก็กลายเป็น x กำลังสี่ สิบหก x กำลังสี่ส่วนสี่ สุดท้ายผลก็จะออกมาเป็น สี่ x กำลังสี่เอง ดิฟก็คือการตบเลขยกกำลังลงมาคูณกับสัมประสิทธิ์ข้างหน้า แล้วก็เอาเลขยกกำลังลบหนึ่ง ส่วนอินทิเกรตก็คือเพิ่มเลข เอาทั้งหมดเนี้ย เราดูที่เลขยกกำลังก่อน เอาเลขยกกำลังมาบวกเข้าไปหนึ่ง หลังจากนั้นก็เอาตัวที่เราบวกแล้วมาหารด้วย อย่างเช่นอันนี้ถ้าเรา integrate กลับไปต่อ ได้กลายเป็นอะไร มันก็ต้อง เนี่ย เราก็เขียนสัมประสิทธิ์กับ x เหมือนเดิมเลย มันก็ต้องได้เป็นกำลังห้าใช่ไหมบวกไปหนึ่งสุดท้ายก็ต้องเอากำลังห้ามาหาร เพื่อให้ค่าเท่าเดิม แค่นี้แหละ ถ้าเรา diff มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ น้องๆก็น่าจะพอเข้าใจบ้างเนาะสำหรับเรื่อง diff กับ integrate เบื้องต้น อ่ะ ข้อนี้ก็จบแค่นี้นะคะ